ไอ้ซูดไอ้ซูดเฮ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ยรีบกินกันเฮ้ยแต่มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยมาม่าเกาหลีเนี่ย
โอ้ใช่แล้วลูเมโอ้ยของฉันคือแบบเผ็ดร้อนแบบมากๆเลยโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อร่อยอร่อย ของฉันก็เผ็ดแล้วแต่พิเศษเลยกันเลยไอ้กินก่อนกินก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยรสกังฟูเป็นด้าด้วยจ้าจ้าโอ้โหโอ้ยโอ้ยกินกินแล้วเผ็ดมากเลยลูมี โอ้ยเผ็ด เออโซยโซยโซยมาม่าแรงไปนี่มันต้องแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอร่อยมากเลยซูชิม้วนเนี่ย
เอ้
ข้าวหัวสาหร่าย
ยพวกแกเหรอนักล่าปีศาจเนี่ย พวกเราจะกินพวกแกหมดเลย ไม่ได้กินมนุษย์มานานแล้วเนี่ย
เข้ามาเลยไอ้ช้าดิแทงโอ้โหกระบี่กระบองไอ้พวกปีศาจนะขึ้นมาบนโลกมนุษย์นะเข้าใจไหม
ข้าคือปีศาจ Predator โอ้ย โอ้ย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 ใจเย็นนี่แน่เสียบไม่เข้าโอ้ยวืด
โอ้ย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 เจ็บเจ็บ นี่แน่นี่แน่เตะเลยเฮ้ย
โอ้โดนถีบอีก หมดกัน Predator
เก่งมากเลยลูเมเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เธอดูนะนี่วิธีกำจัดปีศาจโอ้ยโอ้ยนี่แน่อาเบะม่วงโอ้ยโอ้ยมันสู้เก่งจริงโอ้
เอ้ ยไอ้นี่เนี่ย ขาฉัน
โหพวกเราเป็นวงออมนิทริกเลยนะเว้ยไปเลยดาบกวนอูของฉัน
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยหรอดาบกวนอู
จะไม่ยอมเป็นนี่ไว้เลยอ่ะ
เฮ้ยอ่ะ
นี่แน่นี่แน่จะมีดคู่ของฉันเฮ้ยมีดดีออนนะนี่เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยผีตัวตลกไอ้อย่างก็มานะเฮ้ยโอ้ยนี่แน่โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยนี่ถีบด้วยนี่แน่โอ้โห
เฮ้ย ไอ้ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย เอา เออ
โอ้ยตายแส
ข้าเป็นปีศาจตัวตลกเลยนะเว้ย
<laughs> ข้าคือกุยมาและราชาปีศาจ <laughs> เจ้าจงไปหาวิญญาณมนุษย์มาให้ข้ากินซะ <laughs> เจ้าพวกทาสรับใช้ของข้า
ได้เลยครับท่านราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นี่ว่าเดี๋ยวกีตาร์โชว์ทีนี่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 ฮ่าวโจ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 ว่าใช่โนชี <laughs> ดีกีตาร์เป็นไงพอไหมครับท่านกุยมาครับ <laughs> ไอ้พวกเราเดี๋ยวพวกเราไปเลือกมนุษย์มาดีกว่านะพวกเรานะไปหามนุษย์ให้ท่านกุยมามากินกัน <laughs> พวกเราฝึกวิชานี้เป็นพันปีได้เวลาโยกเอวให้มนุษย์เห็นแล้ว
ว้าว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 
<laughs> ใจเย็นเจ้าแมวรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวต้องหาสาวใช่ไหมล่ะเข้าใจเข้าใจ
โอ้ว้าวนี่เราจะได้โชว์การโยกเอวได้กันเหรอเนี่ย
โอ้ยอดใจรอไม่ไหวแล้วโอ้ยได้จะได้โชว์ซิกแพคสักทีอะ โอ้ย โอ้ยอยากโชว์เอวเหมือนกันโอ้ยโยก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 เอวโอ้ยหมดแรงเลย
วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงนะI believe I can fly I believe I can join the sky I make it back about the body I swing with me I fly away I believe I can show I should be all but I believe I can fly
I believe I can fly, let it go, let it go. I should be here, share it ho, I show,
เฮ้ย ใจเย็นมีลา
I should be a share it ho. I swear,
โอ้โหว้าว
the fast with the I swear,
มีนา มีนาโชว์มาเลยครับโอ้ สุดยอดเลยครับลองพอมา
เอ้ยเจ๋งมากมาละเอ้ยไม่ใช่มิลา
ไม่โดนหัวแฟนคลับเลย
โอ้ยเย็นสบายจริงเลยอ่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ เอ้ยชวนลูมิมาว่ายน้ำด้วยสิ
เออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องบอกนะเซาซีจริงเลยนี่โซอี้ลูมิเธอมาลงว่ายน้ำเล่นกับเราซิสนุกมากเลยนะแถมเย็นเจี๊ยบด้วยโอ้ยเย็นสบายจริงเลย
มิลาไปชวนมาเร็ว ใช่แล้วใช่แล้วเย็นมากเลยนะนี่โอ้สบายสบาย
เอาหน้าลูมิลงมาเล่นกับพวกเราหน่อยนะ relax กันบ้างนะแช่น้ำเย็นๆสบายๆนะว่ายสนุกสนุกด้วยมาเล่นกัน
เฮ้ยพวกเธอลองดูข้างหลังพวกเธอสิพวกนั้นต้องเป็นวงใหม่แน่ๆเลยอ่ะดูสิดูสิ
เฮ้ยไหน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 ดูด้วยดูด้วยโอ้โห
โอ้ว้าวหล่อจังเลยอ่ะพวกเขาหล่อมากเลยอ่ะหน้าเกาหลีโอปป้าสุดๆเลย
โอ้โห โอ้จริงด้วยอ่ะโอ้ยสุดยอดเลยโอ้โห
เอ๊ะเดี๋ยวพวกเรากินน้ำโคลากินโซดาเข้าไปตดปาดอู้อู้อู้พวกเราตดออกมาปูดปาดเอ้พอกินน้ำโซดามากันไปปูดเลยปูดเลยปาด
โย โย เย้ ไอ้ซาจาโชว์ที่เด็ดให้เขาเห็นเลย
เออได้เลยฉันอยากจะโชว์ซิกแพคมานานแล้วอ่ะโอ้โอ้รอดูแป๊บนึงนะสาวๆโอ้โอ้ซิกแพคซิกแพคโอ้
แต่พวกเราไม่มีซิกแพคแล้วนะพวกเรามีแต่วังแพค
ใช่ที่มีซิกแพคของจริง
แต่คนเนี้ยมีซิกแพคของจริง ว้ายตายแล้วว้าวว้าว
ว้า วซิกแพคของจริงด้วย โอ้ยซิกแพคซิกแพคโอ้โหอดดูไม่ได้เลยค่ะโอ้โหโอ้โหนี่มันซิกแพคหรือลูกมะนาวเนี่ยแล้วใครมันจะไปสนใจเรื่องของแบบนั้นกันล่ะใช่ไหมพวกเธอเฮ้ยพวกเธอก็จะไม่สนใจของแบบนั้นใช่ไหมไอ้พวกเธอเป็นไรล่ะ
โอ้โห
เอาว้าว
เฮ้ย
โอ้ยซิกแพค
ซิกแพคโอ้โห ซิกแพคจริงๆด้วย
โอ้ยซิกแพคจริงด้วยอ่ะโอ้โห
ไอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยอักขระขึ้นตัวฉันเฮ้ยจะใจเพื่อนรู้ไม่ได้เลยค่ะว่าจะเป็นปีศาจเหมือนกันนะ ต้องรีบๆเลยฉันกลับก่อนนะเฮ้ยพวกเธอเล่นว่ายน้ำกันก่อนเลยไปก่อนแล้วบ๊ายบายเฮ้ย
ฮ่าผู้หญิง
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนั้นก็เป็นปีศาจเหมือนกันอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องรีบไปดูหน่อยแล้วไอ้หยา
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยโดนเสาตรงนี้เอง
เอาเฮ้ยหัวหน้าครับเฮ้ยหัวหน้าเฮ้ยพวกเรารีบพาหัวหน้าไปโรงพยาบาลเร็ว
โอ้ ย
Here is red, red my heart and the red, red my heart, red my heart more can red again.
โอ้ โหหูจะระเบิด เฮ้กุ้มใจจริงๆเลยนะ
เอาเฮ้ยลูมิเป็นอะไรหรือเปล่านะฉันเห็นเธอกุ้มใจมานานแล้วนะ
ไม่มีอะไรหรอกมิลาพอดีว่าฉันกำลังกุ้มใจอยู่นะพอดีว่าประจำเดือนของฉันมันมานะ ประจำสัปดาห์ด้วย ประจำวันด้วยฉันต้องทำรายงานนะเฮ้ยโอเคเอ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้ยแมวเฮ้ยแมวยักษ์มาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยแมวยักษ์โอ้โหตาอย่างเบิ่มฟันก็เขี้ยวก็ใหญ่เลย
ว้า วว้า
เฮ้ยแมวเป้ายักษ์เฮ้ยแมวเป้าปีศาจเลยเฮ้ยน่ากลัว
ว้า วว้าวว้าว ว้าวว้าว
เฮ้ยอย่านะอย่าโอ้
ว้าวว้าวเอามาว้า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
วต้นกระบอกไม้กล้วยว้าว
อาจจะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะกินฉันแล้ว
ชอบความสมบูรณ์แบบเดี๋ยวแป๊บนึงว้าว
ขอโอ้โหคอแก๊กแล้ว
ว้าว ว้าวมันไม่ตั้งอ่ะว้า
มาอ๋อมันจะตั้งกระบองเพชรนี่เองอ่ะเดี๋ยวช่วยโอ้โห
ว
แค่จะตั้งกระบองเพชรแค่เนี้ยโอ้โหมึนหัวเลย
เออสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อสวัสดีค่ะ
เอ้ยคุณคะคุณเป็นปีศาจไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วแต่ผมทำเพราะความจำเป็นนะผมอยากจะไปเกิดสักทีอยากจะหลุดจากพันธนาการอันนี้คุณคงเข้าใจใช่ไหมผมมารับใช้ราชาปีศาจเพราะเหตุจำเป็นเฉยๆ <laughs> แต่ผมไม่อยากทำเรื่องไม่ดีหรอกนะว้าวเหม็นความรักว้าวว้าวว้าวเหม็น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 ความรักว้าว
ว้า เออแมวคุณเฮ้ยแมวคุณเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวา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 ยขอโทษนะคะผมไม่ได้ตั้งใจค่ะโอ้โหสะดุดสะดุดโอ้โทษโทษโทษนะคะโอ้โหโอ้โหกล้ามน้องก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ขอโทษค่ะโอ้ยไม่ได้ตั้งใจนะคะเนี่ยโอ้โหไม่ได้ตั้งใจจริง
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้ยเหมือนตั้งใจเอาล่วงแล้วล่วงแล้ว
เอ้ยล่วงเลยทุกวัน
จะมากลัวแค่มาก
เอาเฮ้ย
เลยละค่ะ
เลย
ลูมิ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอาคุณจินนูคะเป็นอะไรหรือเปล่ากันเนี่ยโอ้โหหลังจะกระดักก๊อบแก๊บเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ยหลังดังกับเลย
เอาเฮ้ยลูมิแอบแซบ แอบแซบจริงด้วย
星だよしたよしょよすぐびをあぐるが
ขยะขยง
โอ้เสียงจะไม่ผ่านนะโอ้ร้องใหม่เลยร้องใหม่เลย โอ้จะต้องเอาเพลงไปประกวดร้องเพลงนะเราเข้าใจไหม
นี่เธอไหวหรือเปล่าเนี่ยรูมิไม่ไหวอย่าฝืนนะให้ฉันร้องแทนเธอก็ได้นะไม่ต้องห่วงนะรูมิเอ้ยใจเย็นๆนะ
ไม่ได้ฉันเป็นหัวหน้าพวกเธอแล้วเป็นผู้จัดการส่วนตัวเธอเข้าใจไหมร้องอีกร้องอีก
โอ้เว ตโยเอตโยชโยจิกุมิโร
ดีมากรูมิดีมากโอ้โห
เอมิริกาเดบิ
โอ้โห
อาเมริกาเซโก
กระเด็นเลย รูมิเป็นปีศาจเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมิลาเอ้ยฟังฉันก่อนนะเฮ้ยฉันไม่ใช่ปีศาจ
ไม่ฉันไม่เชื่ออะไรเธออีกแล้วเธอโกหกพวกเรา
จะบอกพวกเธอก็ไปคบกับฉันนะเจ้ ฉันขอโทษพวกเธอจริงๆนะ ฉันเป็นปีศาจจริงๆแล้วแหละ
ไปได้แล้ว
ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเธออีกโอ้โหนี่ไล่กันเลยเหรอ สวย ไปแล้วก็ได้เจอ
นี่รู้อะไรเกิดกับเธอบ้างเนี่ย
แม่ค่ะก็รู้แล้วค่ะว่าหนูเป็นปีศาจเหมือนแม่ค่ะ หนูทำยังไงดีคะ แม่ปอบหนูหน่อย
โอ้โอ้โอ้ลูกแม่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูก
แม่ลูกหัวเนี่ยเอา
เซ็งนะเซ็งนะเซ็งจังเลยโดนล้อว่าหลอกเขามา เลยร้องเพลงนี้ให้รู้ว่ามี
โอ้ไม่โอ้โหทีมซิกมาบอยนี่ร้องเพลงเพราะจริงๆเลยนะวงเนี้ยสุดยอดไปเลย
โอ้ใช่แล้วครับผมร้องเพลงจนวิญญาณผมแทบหลุดเลยครับโอ้โอ้ วิญญาณหลุดจริงด้วย
ยังสวยยังแซ่บอยู่เลยยังไม่อยากตุยเลย
ดีมากเจ้าพวกลูกสมุนของข้า <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้ร่างสุดยอดของข้ากลับคืนมาแล้ว <laughs> ข้าก็คือ
อีวอโตยังไงล่ะ <laughs> กุยมาก็แค่ชื่อชั่วคราวเท่านั้น
เอ้ยฉันขอโทษพวกเธอด้วยนะที่ฉันโกหกพวกเธอมาโดยตลอดนะ
ไม่เป็นไรเราให้อภัยรูมิ
มาสาวๆมาแซ่บกันเถอะ
โอ้ปะโถเอ้ยแล้วกลับมาคืนดีกันเฉยเลยโอ้โหธุรกิจของเรากำลังไปได้ด้วยดีแล้วเนี่ยโอ้กำลังส่งวิญญาณมนุษย์พลันเลยอ่ะเฮ้ย
ฮาฟูใช่แล้วครับฮาฟู
เบบี้ซาจ้าว้าว
ซาจาเลยซาจาเลยได้นะตัดตัวขาดเลยเดี๋ยวผมไม่ใช่ซาจาผมคือ
เอ้ย
sigma boy sigma boy ฉันไม่กลัวหรอกนะโอ้ยนี่ไงครับความ
โอ้โห โอ้
sigma ของผมอ๋อเอา six pack ไป
เออเป็นซิกแพคด้วยเหรอ
โอ้ยอย่านี่พลัง
อย่า
six pack เออนี่ไงพลังแห่งความ sigma ไม่ใช่ซาจานะจ๊ะ baby
พวกแกไม่ใช่ซาจาพวกแกพวกมันน้องจ๋านี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ชอบ six pack แล้วเหรอ นี่ตัดตัวขาดอีกตัวหนึ่งนี่โชว์ six pack อยู่นั่นแหละรำคา
โอ้ไม่
ญ
เพื่อนฉัน โอ้ไม่ซิกแพคได้สวยจริงฉันยอมรับเลยความ sigma ฉันยอมตายดีกว่าเพื่อ
โอ้สวัสดีครับสวยๆฮาฟูฮาฟู
นายต้องสเปคฉันนะ
โอ้ผมเป็นอาหวังเลยครับฮาฟูฮาฟูโอ้
ฉันไม่เอาหรอกจ้ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห ลาก่อนนะจ๊ะ
ว่าเลือกทางนี้นะว่าต้องเป็นปีศาจต่อไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้โหโดนนิ้วโป้งโอ้ยนิ้วโป้งขาดไง
อันนี้แน่
ทำไมเรื่องต่างนิ้วโป้งว่าไง นึกว่าเราดีกันแล้วใช่ว่ากลับตัวกลับใจแล้วนะ
เจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลาย อีโวโตะมาแล้วเว้ย เธอไม่รอดฉันหรอกถึงเธอจะเป็นนักล่าปีศาจก็เถอะ เพราะเหตุนี้ไงมนุษย์ถึงน่าสนใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันโอ้ลำแสงอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกันไม่ไหวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องกันต่อไปเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยลำแสงมันโหดมากเอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยกันไม่ไหวจริงๆ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอา
จะมีความลับจะบอกเธอนะรูมิ
อันตรายนั่นน่ะ
ฉันไม่ใช่จินนูหรอกนะ
ฉันก็คือจินวูยังไงล่ะ
จินบูอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ my god
จงตื่นเงาของข้า
มิเชล
ไปเลยจัดการมาเลยอีกริสลุยเลย
ได้เลยครับผม มาแล้วข้าคือเอเกสยา เตรียมตัวตายซะด้วยคำสั่งของเทพเงา
น่าสนใจน่าสนใจ
เอ้ยอะไรเนี่ย
แต่ก็ยังอ่อนแออยู่ดี
มันมีพลังจิตด้วย
ต่อไปก็นายแล้วล่ะชาวมดลุยเต็มที่
แต่ผมคิดว่าผมสู้มันไม่ได้นะครับเนี่ย
เอาหน้าเบลูสาวมองอยู่
ลุยเลย
สาวมองอยู่อย่างนั้นเหรอโอเค ได้เลยครับคุณจินโว คุณซุนจินโว ไอ้มาเด้
เฮ้ยเฮ้ยยากพลังจิตเนี่ย
ย่า นี่ ต่อยว่าขาเลย
โอ้ยไอ้แมลงชั้นต่ำเอ้ย
โอ้ ยแขนขา โอ้ไม่เป็นไรโอ้ยไม่เป็นไรได้ไงวะเนี่ยโอ้ถึงข้าจะเป็นเงาข้าก็เจ็บด้วย
ขอโทษด้วยนะคุณจินโว
เออ
ฉันจำเป็นนะคะ
ไม่เป็นไร
นี่นี่นะ
โอ้ผมไปเรียบร้อยแล้ว
ผักกะหล่ำปีกินอะไรก็ไม่หมดสักทีเลยฉันไม่ชอบกินผักเอาเลย
กะหล่ำปีโลกะหล่ำปีคนอร่อยไปเลยนะเด็กๆทุกคน
ต้องหัดกินผักบ้างถ้าไม่กินผักแล้วก็ต้องขาดวิตามินนะจ๊ะกินผักก็ไปเยอะๆเลยว้าวพวกพี่ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะต่อไปนี้หนูจะกินผักทุกวันเลยค่ะโดยเฉพาะผักกะหล่ำปี
ผักกะหล่ำปี
โอ้
ยา ฉันก็เป็นปีศาจเนี่ยมาดูคอนเสิร์ตเธอด้วยเห็นเปล่าโอ้ว้าวว้าวว้าว
ส่วนฉันก็รับสืบทอดมรดกจากพ่อมานี่นี่นี่ มินจาโคโนโฮไงรู้จักว่าช่วยแชร์ช่วยมาช่วยเฮ้
ส่วนฉันก็เป็นนักล่าปีศาจที่คอยกำจัดปีศาจจากพวกแก
สุดยอดสุดยอด
เจอดาบฉันก็ไป โอ้เดี๋ยวฉันต้องไปสู้กับพี่ชายอีกโอ้แมวบ้า
แมว
เอาเจ้าแมวโอ้ยไปกินเขาเฉยเลยป้าเอ้ยเพื่อนฉันไม่นะสาวๆ เอา